ปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะวัดประทานชุกเพียงผ่าบันบมุนี้ก็ที่มาปอบมงางยาครับนะเนาะเจ้าศิธาธนะซึ่งเป็นเจ้าสำนักอารามตีนีแล้วก็ตอนผู้แต่ที่ไ้มาสอบถามเอาความหูหรือประวัติของ่านเจา้นะจานี่ก็เจ้ามหาตันน้อยนะวัดประทานหลวงจำำอมคําตนตุคาเนาะพระมหาหลวงติบให้มาปอบมางยากันเนะนะนะาะนั่นวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีๆเนาะ,ะ่ะเนะ เสดทจถาตแล้วก็จบวิมหาต้นน้อยค่ะเผาที่ไรผู้ประวัติแล้วก็ผู้รักการในการใช้ชีวิตเนี่ยที่ไรพระธาตุเจ้วียงผ่านนี่ติเดียวนี้นี่ก็มีการพัฒนามีการว,ว่าสร้างกรรมฐานสร้างพระเจ้านอนพระเจ้าจุกหลากหลายนะคะเพราะฉะนั้นน่นก็คือผู้ที่ไรผู้ไรหันว่าเออมันมีความเป็ี่นมาจะหือข,ข้าก่อนจึงไรจนกันมา,าศึกษาหาข,ข้อมูล ถึงที่นี้ค่ะเนาะเพราะฉะนั้นนี่ก็อขอ,อนิมต์ตานเจ้าพระมหาตาน่อยาอะไรสอบถามเนะาะความเป็นมาความเป็นไปของเจ้าสิ็ธาตุประวัติพระธาตุครื่องอะไรต่างๆสืบไปครับขอ,อนิมต์ครับขอความสุขสัต์ดีสมีแก่ <c oughs> นักผู้ฟังต่งางๆวันนี้ก็ <c oughs> ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ที่อะไรมาอุหรือว่า ถึงประวัติของเจ้าสิทธา,าจุเวงราของเขาเองเนาะเพราะว่าเอ,อ,อีสังไลตานเจ้าเนี่ยอยู่ๆอะไรตานเจ้ามีสังอยู่ในใจแล้วก็อีสังทำให้ตานเจ้าเนี่ยออกออกขอออกเคินมาเนี่ยแล้วก็มาบวชเป็นพระฤาษอาีอยู่ตีถาจุเวงรานี่เนาะต่อไปเขาก็ที่ไรถามาความเป็นมาความเป็นไปของตานเจ้า,าตีไรออกอามา บวชเป็นพระฤาษีแล้วก็มาอยู่ตีผาถัดจวินผาต่อในเฮ็ดใน้างเนาะก่อน <c oughs> อื่นก็ขอ,อาถามเจ้าสิทธาทของเขาก่อนเนาะเพราะว่าเจ้าสิทธาท์เแบบนี่ยเหมือนอยู่เฮ้นนี่เป็นจื้อไว้แล้วก็อยู่ๆอะไรมี้ังมาทำคือ,อใครบวชใครออกบวชนะนนะ เอ่อเดีววันนึ่งก็ขอไว้สาพุทธเจ้าเลยพะสังฆะตั้งสิ่งนั้งม้นเนาะกุนกุนป้าเนาะเลยแต่เดี๋ยวนี้สุจริตเลยเลยมาถามตนตโตแห่งข่าเนาะข้าก็เลยตอบวันว่าเออเฮ็ดแสงเลยเลยเป็นมาเนาะ ฮ็ดสังเลยเป็่นมาอันวะมันก็ขาก็ดิตอบปันเจองๆนึงเลี้ยงใฮ้หาเลยก่อนตีเป็นมาเจ้าสิทธาตีมาถึงหนจุวงพานั่นมันก็ลงตามมันก็ยาวอยู่ยาวจื้อนึงเพราะว่าตีขยอยาวก็ขึ้นเป็นอะไรมันก็ตีน่ออคิเวลามันก็ตมโปรอะไรนี้ตีเอาหมอกตันตันมันตีสำคัญอที่สำคัญสำคัญตีสำคัญหรือเปิ้นนึก็ เมื่อเจอสิทธาตยังเป็นก้นเฮิรนนั่นะเน่ะเป็นก้นเฮินนั่นก็อนก่อยู่เมืองไทยเป็นเจ็บเปดปีเลยกในไ้กาอยู่ก็เป็นก้นเป็นหูกาเฮ็ดทางก็เหมือนอกเหมือนใจเลยก็นไู้อยู่ๆก็มิดใจมิดใจแค่ปอกมาหน่ะเนาะมิดใจแค่ปอกมากก่อยู่เมืองไทยก็ไก่เฮ็ดเจี๊ยก่เฮ็ดเจี๊เลยถึงโบเลยสุขไทยเลยเลยก็ติดคุกติดเอ้ยพวกนั่นเนาะก็นไอ้ก็ติดคุกติดเอ้ยพวกนีายนี่แหละก็นไ้ก็ มันเปลี่ยนมากกูเมียวกูเมียวมันเลยผ่านชีวิตมาเจ็ดแปดปีในเมืองไทยนี่ยเลยก็เลยก็ยุ่มเปียวยุ่มเปียวเย้ามันกัดติดโคก็สุดท้ายก็ยุ่มเปียวก็จะรีปอกมาเมืองเชียงตุงมาถึงเมืองเชียงตุงเขาก็เลยก็มันคือมันนอนอเลยเอามือต่างนาผักไอ้วนตัวว่าอ้าเขาก็อยู่เมืองไทยเจ็ดแปดปีเนี่ยก็จิ้วหอมตมจู้เงินก็มาไล่เอาก็กินเอาก็เอายวเอาก็เปียว เราเลี่ยหลนเลมีมีโจมีผลประโยชน์มีติป่องสหน้าเนาะเลตาวนั่นมากกว่าอ้าพวกจีนได้พวสิีนได้เพราะว่าในใจได้ตึกมบอนว่าอินอาร์เคปองเมืองไทยขึ้นแท่งนั่นเนาะเลอ้าพวดติปองเมืองไทยขึ้นแท่งนั่นก็ยังตึกติดเป็นก้นขี้ยาเมาเหล้าตัวนั่นก็ยังแบบเป็นไรเต้อันนั่นเนาะเลมาว่อนตัวแทงดีๆก็อ้าพวกจีนได้ ตัวขึ้นว่ามีใจอะไรใครเมื่อเหตุการณ์เมืองไทร่แต่เนี่ยก็หลุนเลยตัดเราตัดยาน,นั่นน,น่ะเนาะก็เพราะว่ากันเลรีรอหนามันน,มน้ำมอโลจำตึงมีใจในมันตัดสินใจเลยรด้วยนี่ยตึใครเป็นกนเคลียมอเราติ่ตึงเอเอก็ในก็สุดท้ายก็จะนี่มีลูกปีลุงนองอ้อ,นนงนองเฮิร์นจำกันนั่น,น,นเน่ยเมื่อว่าเมื่อเป็นกนเฮิร์นจติตใจตองนั่นนะเนาะตองก็ในก็ลูกปีลุงน้องกันก็เจอห้องมาปีตองนั่นะ ปิตองเออนี่ยอปีตองเอเนี่ยนะว่าแต่เล็วนี่เขาเขา,าสองก็เจอกันเมื่อเขากำมาท่านดีาเนี่ยกรมาท่านไรเนี่ยกรมาท่านจมเจียงออเนีกน่ก็นองก็นองนั่นตบถามตอบกันมแล้วก็เนจ่สุดท้ายกันตอบวาสุเนี่ยอ้าเป็นไรโยเนี่ยเขาตัเป็นเบาเนาะเป็นเบาอสักสาเอทกนี่ตึกยังตึกเด็กกว่าหนุ่มกว่าน,นั้นต่างหูต่างหาันก็บีเตะเลย เออสมาธิโจกันเมื่อเฮ็ดตั้งมุนตั้งศีในตั้งเกี่ยงตั้งกรรมเนี่เป็นไรเด้อยู่เนี่ยเนาะใจมันเป็นไรเด้การเนี่ยไล่ไล่ไล่เนี่ยว่ะเขาเลยยินปนว่าเนี่ยกวนเล็กๆอสังเล็กๆเหมือนเขาในกะเขากรรมทานในี่ยโมยงว่าไอ้เนี่ยเนาะก็เลยเขาจะจะเสด็จขนถามนั่นน่ะขึ้นถามก้นนองใจเนี่ยก็เลยน้องใจเนี่ยขึ้ตอบมาว่าจื่อเนี่ยอ้ามันหมัดใจปิตองเนี่ยว่าแต่เรื่ยวในคนเปลีนกลับมันเออเนี่ย มันเป็นกาบอันตีวาเปินอันเล่กันเปินเล่กันเข้ากำมาทานยาวเนี่ยว่าเปินหาตั้งหมู่ตั้งสี่เนอโกนแต่เลี้ยวเนี่ยว่าอ่าแต่นีนก็เขาก็มาว่นได้เนาะอ่าเหมือนเมื่อวานนี่ก็อ่าดีสนใจแน่เนาะอ่าดีสนใจเออเนี่ยพวกในพี่ตองอ่ะดีสนใจเออเนี่ยพวกสนใจเออเนี่ยปิตองตัดสินใจตัวก่อนกังขึ้นนอนในว่นตัวอย่างกำเนี่อเนาะแล้วก็ในก็เอ่อเหมือนเหมือนเสียหัดก็เลยมุมนอน นอนคืนนึงก็วุ่นด้วยทางกำหนึ่งว่าอัอันเี้ก็อยู่เมืองไทยมากับเจ็บเป็ดตีวกับเป็นก้นหมึกก้นเริงก้นไห้ก้นกินเหล่าก็หมอกินเออย่างก้าก็หมอสุกเยอะก็ยามากก็หมอกินทองก็เลยตกไม,ม่อะตกก็แปลว่าเขาเฮ็ดตั้งหมดีมังงามในก็แปลว่าเขาเป็นก้นดีเป็นก้นดีเลยทาไมขึ้นใครเป็นก้นดีมาในแต่เร็วขึ้นในแต่แต่เรวในขึ้นมามีก้นอันโจขครเฮ็ดเดียวเานาะ อาพจนิกนก็ฮักกูหลับเลย้วนเนอเนี่ยก็เลยก็นอนอยู่้วนตัวนั่นอ่ะ้วนตัวว่าอ๋อพจนิก็ดีด้วยนะเป็นการดีก็ร้ออันการให้เนี่ยเขาผู้เฮ็ดมาโมเดลเนาะมันก็เลยอัดจู่สังมันก็เลยอัดจู่ดีมิองเลยกันในขึ้นเขาขึ้นดีจำเฮ็ดตัวการดีมันตีเลยผลอัดจู่จื้อเออกันในก็ใจไทยก็เริ่มเริ่มหูซึกว่ะเริ่มหูซีกันในก็ตื่นมาตื่นมาถามคนน้อกใจว่ะอัน้อกใจ ทีเฮ็ดซ well, okay, ื่อป่วเข้ากับเข้ากับมาท่านในตีไรเฮ็ดื่อเออก็ตีไรเมื่อเข้ากับมาท่านก็ตีไรเมื่อปฏิวัติเกียงกำ12อ๋อ10วันยวะตีเอซุได้วันตีว่าเลยเข้า12วันปนจะเป็นจำอกว่าเลยเข้าเป็น12วันกรเข้า12วันปอกตนหนึปลอกตนนึ่ต่ว่าเลยเข้าสามปอกอกรอมาทานจำเจียงเนยเลยเข้าสปอกจาเจำเจียงด้งเดียว ออเลยะลรกับเขาสิบสองวันเมือวันโหหูุนั่นนี่ก็เฮีอะไรเมื่อก่อนดีเมื่อเขานันก็มีสาเหตุแทงเงินก็มาซื้อไซเออร์แน่นานแต่เลียวในอันเขาทีเมื่อเขากับมาท่านใน่เขาดีเลยตัดซีเซียนนอเนี่ยมันก็ตอบว่าเออใซเออร์ถต้องไงเขาดีเลยตัดกูสิ่งกูอย่างเลยตัดใส่เอากูเมี้ยกูเมี้ยยาวเนี่ยเออพราะในเมื่อไนย้อนเป็นวันสุดท้ายวันพูฮอดีเมื่อเขากับมาท่านเนาะวันสุดท้ายเนี่ยเขาย้อนกินเราแทง เป็นเป็นปกสุดท้ายจากลรห้าเนี่ยโอ้มันขึ้นต่อว่าลายห้เนี่ยว่ะหรือป้นลรอเนี่ยก็เมื่อเนี่ก็เขาก็โจกันเมื่อซื้อเราซื้อเราซื้อปียามาซื้อเนื้อซื้อปลามาก็ไต่ก็ไต่เสียวในวันห้องมาเสีนงันอ่ะห้องมาเสียงเมื่อกี้กันนี่ก็ตึงขึ้นอ่ะนะ่อยมากินนั้นตึงขึ้นอาถึงนาเมืองตีเลี้ยงมาในไอ้นายเอาอันขังหอกขางขึ้นขาวเนี่ยนะขึ้นมาจังรับจังนอนอ่ะอันเท่ากัเป็นร้อนใจ กินเราไอโซ้ำโอนกันนั่นน่ะเพราะว่าโราอุบกันมากกวชอบชอบเพลงมัไหนเพรพะเพราะเพวกมือยกเราเลยก็เปิดเพลงยี้แห้งเลยเมือนกับตองหูวันไอ้นายเอาตรงข้างวันข้างเฮ่อเนั่นน่ะเนาะก็เลยก็เปิดเหมือนจังลับจังนอนเพราเปิดเหมือนจังลับจังนอนเนี่ยเลยก็เปิดไอ้นายเอาเลยก็จัดล้ำน่ะจัดล้ำเราคืนมากกว่ามันรักข้อสื่อกันติดต่อยกันน่ะไอ้ยกโซ่ไอ้มาโซ่ไอ้ไอ้มัลีโซ่ไอ้มันงามโซ่เขมาเลยรับย้อนโซ่เลยก็ป่องป่องบุญหุนนั่นน่ะ เผื่อถึงได้แทงกองขึ้นกองลานทั้งกองขึ้นตบนั่นน่ะตบไอ้หน้าทั้งกองว่าไอ้หน้านั่นน่ะเราในห้องหมัดเซวากินกูวานุนั่นน่ะอันไอ้ตองเนี่ยตัวไอ้ตองเนี่ยมันปอกเมืองไทยมาเลยเขาติดกินกันเมือนอะไรกันล่ะห้หมัดเซวะโอนกูวานุนั่นน่ะเออกระนี่นก็มันมาตองตองใส่จีเทานั่นเนาะมาตองใส่จีเทาก็เลยเขาขึ้นนึกอหูไรเหมือนน่ะอ๋อเขาขึ้นนึกอหูไรหูไรอย่างเนี้ยเหมือนหนังว่าหูเนึ้อหูไร อันเยือนปบว่าเขาดิเมื่อเหตการดีอันเนี่ยเขาคือนเนือหู้ไรทั้งบอกทนหนนั่นน่ะบอกทนหึในเขาหนึ่งหู้ไรว่าอ๋อการตั้งหมันดีนั่นกวนตังลายเปินเหมือกนั่นะนึ้หูไรใช่ไหเนึ่อูอ๋อการเฮ็ดตั้งหมันดีนี่เปินกบมเจิกโลปันตั้งอุ่นตั้งโมเปิเปลยรับเลยนอนเนีอาเปียบมีดีเขาเออนี่ก็ไม่เจ้าเก่าในคขึ้นวุ่นไรว่าเออพูดจะไหนก็ขึนตัดสินใจว่าโตอโจอาซาเก่าเนี่ยเกติมกินเกินเื้น ปีอ่ตุงตีกันมาดีมางามเ่ยก็จกเจ้าตุงติมเฮ็ดให้พอต่อจูอาสัตต่อจูชีวิตก็เจ้าเนี่ยเนื้อปูเนื้อปลาเนือ้อปลาอาหารอะไรก็ก,ก็บเจ้าตึงตินจานในเมือเนี่ยก็เจอตุงติมกินให้พออะไรเลยเออเลยนึกในใจที่ไหนก็เออจากนี้ตอบออกมาว่าเออพูดจะไหนก็เอออันไอ้นาของจังไห้กันเนาะที่มาต่อยเขาเต็มจังต่อยอนะันเนมันก็วางวางโคสือโก่งโกองเงีมันก็ลงมือเกลี่ยอะไรก็นนีนก็ ก็แม่นสิทาจนได้ลุกมาว่าเออพวกนี่ก็ใต้ก็ใต้เสียวเนาะพี่ๆน้องๆจะเอามือในกาเนาะก็เจ้าก็ได้ตึงว่าจะเอามือในกว่าปางหมูเราปางต้ก็ใต้เสียวขีเราขียาก็เจ้าไดตึงือทางยวือือทาง3วก็เจ้าไดตตึงตียอมเฮ็การลีตวเจกันดิไลซิหอการหายเนี่ยเเฮมาเจ้ามันมาอฮก็มันบ่เป็น มาเป็นโตมาเป็นห้างเลยมาอ่องเออปวดมือหาเงินเมืองไทยบนไหลเงินไหลคำอันนั้นมาไล่สังไหลตังห้ตังหมึกตังเลิมมากเลยยอมยอมชีวิตอ่ะเออยอมยอมชีวิตอันอันการหายอ่ะเป็นอ่ะยอมน่อมมเฮ็ดแทะนี่แหละจังดีมามาจ่าตินั่นเฮาก็เออพวกนี้ก็ไตโกได้เสียวจ่าเอาเมือใหก็ไต่กขี้เราเนี่ยก็เจ้าเนี่ยตึองยอมเฮ็ดแท่งเนาะย่อมเฮ็ดแท่งเนี่ยก็ ต้งดิงงมกองปียาเราก็ปัดโตเฮิรนอยงเนีะเมื่อเมื่อเฮินไปเฮินมันเรอไปโกกขี่ราเชียนี่เฮ็ดโกทางยาวตัดสินใจแล้วนะครับก็สองโกเขาหนึ่งก็สองโกนันตะวนผมนอกใจนันตะวนจำเจงอนันตะวนนั่ก็เจอไทยก็ขี่สเปนก็ล่ำเองก็เข้าในการก็ซื้อื้อไตเตี๋ยวตมาหนึ่งเนาะแล้วซื้เตี๋ยวไต้ซื้ไตเตี๋ยวไตมาบรรนุงเอก็มันนุง มันนุ่งเองก็ฝั่นสเป็งเอาพาวโก้มาเข้ากับมาท่านนองไปเข้ากับมาท่านก็นเลยสิบสิบสองวันเตะสองวันเราะว่าเลยสิบสองวันยาวนี่ยนะครับก็ใก็เจอสิทธัก็ออกมามาถึงดีฮอตีือกถึงมาถึงดีฮอเทือกเนาะก็ใ่ก็มาถึงดีฮอเทือกเนี่ยนะครัมา,า,ม,า,า,ม,ามาอยู่ตัวามาติมากินเราเออนึกว่าติมากินเราเนี่ยก็เขามีกระตี้แล้วอืมตึ้งว่าจำอ่ะก็เลยมาติ๊กทอกก็ คำคำบรรทัดอ่ะตึ่มก mm ินเนื hmm. ้อปลานี so, <con side keyboard 1970> ่ก็เออเมื่อวันเฮ็ดมาเรื่องเนี่ยก็กินก็กินเมื่อกินก็ตึ่งกินเนี่ยเนี่ยก็ปล่อยวางปล่อยวางอ่เอาวัดเอาวัดถูกเนี่ยภาวนาให้เจ้าคำเจ้าคำเป็นใหญ่เนี่ยเจ้าคำเจ้าคำเป็นใหญ่ก็อยู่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 ก็ขึ้นขึ้นแบบมีเออเออสองปออเออเจ้าคำเจ้าคำว่าหนึ่งสองปอกอยู่อยู่ก็ขึ้นมาเลยปอกไในกี่ชั่วโมงครับปอกในก็เออ ไปเจ้าเนี่ยก็เขาว่าสองจั่วโมงไปไปไปลาเนี่ยก็สองจั่วโมงวันหนึ่งตีเป็นสี่ชงการอัถุวานันทอถุกนัมันอาถุกแบบนั่งแ้มในนั่งได้นั่งได้อออออันนี้เป็นกรรมฐานสี่สิโลหไผ่ม่เขาเลยมันเป็นกรรมฐานสมถะสมถาวิปัสนาเนี่ยมันผสมกันสมถาวิปัสนาเนี่ยอานี่มันนั่งสอนแบบคือสมาตรองกำหนดจิตทน อันนี้ก็เขาบอกมันมีมันมีบทของมันเองมีกถาของมันนี่ยพราเขาเล่าหัวข้มันนั่นก็กถาท้งใจในเขาติดในนางว่าปว่เขาดังเอ่อนัง,นงท่าทั้งสีนี่ก็เอ่อ ทาตุนั่นมันก็หวข้อที่เป็นในวันเราวัดทาตุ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 ในวันในใจได้ยินท่ได้ทานที่ได้เล่าที่ได้ยินแต่ว่าไม่ได้สนใจอันตังหนอกเสียงที่จะ้นเข้ามาไม่ได้สนใจมันไใ้แต่อันทาตุอมันชื่ออะไรในมันชื่ออะไรในบทคาเขานี่มันออกมาเตียนนึกลังเจก้นอุ่นๆหนึ่งเตีนกดนอุ่นคือในนั้นเพราะวเขาสติไรเกยนในนี่ยสินธรรมเนเกิดขึ้นไว้กันหน บอว่าห้อมห้อมทิ้งตัวทิ้งใจเ่าเลยเนี่ยในสินธรรกับมาฐานนี่ยมันนานเกิดมันนานเกิดสร้างว่าเออเขามาอยู่ตีเงียบๆชั้นไหนๆก็พวกเขาทิ้งใจเขาเลยเนี่ก็มันกลมเกิดปัญหาอย่างเงี้ยสินธรรกับมาราเนี่สินธรรกับมรรคเนี่ยมันมีดีใจเ่าเลยเขาหลุดเลยตัดสินใจว่ามีบนโอนเลยก็มึงเป็นโอนเลยก็เขาดิมดิมโอนบนนั่นเขาอย่าเบียงไม่ใส่ใจเขาอย่าเพียงมาใส่ใจเ่าเลยนาตีเขาเนี่ยเขาเป็นอาทุกพวนาเออ นาเตียนบนพิษกันก็ปลอยเป็นพิษกันนั่นมันใจเรื่องของเขาหรืออบนโอนก็เรื่องบนกินเหล้ากินเปี้ยงค่นอันนั่นก็เรืองของเปิรบเยี่ยมาใส่ใจเขาเยอันเนี้ยมันเกิดขึ้นได้มาการเกี่ยวกันเข้าใจเบิดเขาใจเขาใจเปื่อเข้าใจเขาใช้เวลาหลายปีอ่ะใช้เวลาอยู่เกาีเกาปีนี่เหมือนเป็นเขเนน่อนเกาหีเกาปีอัสัคเซอเอตอัสสัคเซอเอในปวัยปวายยงเนื้อย่างปลาย่างเรายังเปี้ยงย้างนี่เขาอก็ไร้เมย เลยมีหลูงมีเมฆก่อนมีหลูงมีเมฆก็ปฏิวัติตึงหากินตึงออกต็กสีออกต็กสีก็หาเรื่องลวงเร่งเมฆองก็ตึงมีว่ากวนหากินหาเร่องน,น,นะเฮ้ยน,นี่มันมียขิงเจ้าอ,อขิงมันติมีไปลาไปเจ้าเวน่ะไปไปเจ้าในสอนาฬิกาพ่หลงลูกนสองนาฬิกาหลงลูลก,ลงนลลกนะลูกก็นสวยนาสวยตาก,ก็ไวพระเจ้าต้งเหมือนนะัภาวานานะตัวถึง้านาดีคลายจนมล,ลูกนะคนลูกก็เอาเสือ็กสีส้ก็ กว่าออกแต่สเท็ดเท็ดไหนน่ะเดไนทงวันวันปาปอกมานเนี่ยก็เจ็บนาดีก็เจ็บนาดีนี่เจ้าน่ะลึกม like ีหลวนเฮาเมื่อเมื่อตยวทสิ่งหเท่น <ÜNDNIS> ่เนะบางเผาลหรือคนั้นกัโซกกโซคือเขาเทียบตั้งหน่อยกวากว่านาตีเฮาในโลอาุกวรนานั y ่นนะเจ็บนาดีปดเซิบ <free> possible ได้หายอย่างก็เป็นมางปกก็3ชั่วโมงบงปก2ชั่วโมงเออแต่เฮามีคนูเฮาก็ลาบแปบเนาะเฮิ่นสิต่อเออๆปฏิวัติก็อย่างเนาะอย่างไๆไปบ่กด่ต่อ9ปีนั่นเนาะเออๆย่างไบ่อย่างไนบ่อย่างบ่อย่างวันนึงในมันสิรู้สึกว่ามันมีียบพัดเต๋าสิมลับนอนมงปกก็มีภาีเขามาอุ้ยมาจัน่มามือมาอุ้ยมาจันน่ะเฮาคุกจะแล้เอ๊ะบน้เฮาขาดี่เมือ ตุกป่องใจมากว่าอ๋อมือนในห้องเลยอาถุพน่ะเลยเปนเตจี่ในเลยมีอันมากเกาเขามีอันให้ถือเขาสุกสร้าง้ก็ก่อนกลางคืนสิบเอกยะสิบเอ็ดกลางคืนนี่ยสิบสองกะลูกมาเฮ็ดก่อนลลกมาเฮ็ดปอกมันน่าเนอะเออเียวแต่ว่ถึงขิมันนี่ก็สองนาทีจะเจ้ามันปล่อเขาลับลึกน่เลยเออมันปอมันลับลึกนะาห่ามันก็มันก็เปลี่ยนเลยก็ตัวเนมือเขาดเปลี่ยนเพาะสองนาที มาเขาดึนติ่มน kind of <place> so ี so ่ก็มันต ah. <mon> ิ่มเยียนมาเกล่เขาตมันมันพอหันเนือบูดออกมาจีกีข้าวจช่ไหมก็เขาก็ตกใจต็มเเต่ว่าเขาไม่โก้เขาขึ้นรถเลยคุกจะเลยว่าเอ้ยอย่างในมาเกาเนี่ยอ๋อพวกอันมะเกาเขาปุ๊บเนี่ยนะเขาพวกคุกจะเลยว่าอ๋อเหมือนในลายหนาเดียวเนี่ยเขาเนียนมาเตัเนี่ยอ๋อเจ๋เปิ่นมาเปิ่นมาเกาเขานั่นเปิ่นใครเขาเฮ็ดตั้งดีก็ก็เขาก็เด็ดลุกมาซอยน้าเสยตาก็จะมันนั่งอาทุพภาวนาทั้ง เห็นในกูวันกู่วันเออตีเอสด้สองมูันย้อเอสดองสูงสุดเยอันสูงสุดใสามจมูกอันสูงสุด้3สามจมงมานพว่าสี่จมูกนีจังว่ามันกันล่นไรกนนไรอูมันได้เขาก็เอาเอาเตนได้เป็นเป็นผรามันตนเตนขานี่ยต็นขาวเลียมกันเ่นเนี่ยพอเต็นต็นขาวเลียมยาวใหญ่ๆมานกันเล่นเนี่ยเพราะเขาจี้ยวเนย เตี้ยเลี่ยมนั่นมันตีคำ่สองนาฬิอ๋อสองนาดีพอเตียนั่นบวชก็เขาก็มุนตาพอเตียนั่นบวชนี่ก็ที่มันมุนตาเป็นหิ้ก็ย่อเจี๊ยบอยู่ก็เยอคือหนึ่งอะกางวันนี่อะไรอ่ะเออออันนี้เป็นการขำอ่าอ่าก็เป็นกลารขำตาสีนั่นแหละเป็นกลารขำหมู่ตาสีนั่นแหละมันตึ้งเป็นกลารขำหมู่ตาสีนั่นน่ะละไปเจ้าก็ตีสองน่ะไปเจ้าก็ตีสองน่ะไปคำกาทำเจี๊ยบหน่อดีมันก็เป็นกลารขำหมู่ตาสีนั่นแอออันนี้ก็เลยเก่าปี กเกาปีอนี่ก็าทในอองในอองภาวนาอยู่อยู่สิบวันะบวัในกรรมฐานสีบในอองกรรมฐานอยู่สี่ออกรรมฐานสี่สิบในในสิบวับวัในวัสุดท้ายก็เป็นทั้งสี่นั่นแหะทั้งสีก็เจ้าปเจห้องวาเจ้าสิทัดออกบทถึงแต่เรื่นั่นแหละในพยมามัางจีมือออกบทนั่นคุณห้องวาเจ้าสิทธดนน่นพวกว่าอองเ้ยวภาวนาอองเย้ยวในก็ภาวนาอองเ้ยวก็ก็ในก็ คุณพีเขาใส่ชุดโลเป้ก็ใส่ชุดโลเป้สีขาวก็มาหนิมนต์เขาเขาอ่องเนะานนะทนอ่องเนี่ก็มาหนิ่งมลเนีะนนะนน่ะมาหนึ่งมลมาเออขอหือเจ้าเขาไในมืออ,อกบจกทจะเป็นผ้าอืมว่าอีกแล้วว่าอ,อาอีกแล้วแต่ว่าเขาปั่นมีกันตั้งเลยเขานั่งหันออเมือโฮลงเนี่ยนันงดังกับทั้งถัดปั่นเมือถัดปั่นเมือในอ่าถัดปั่นเมือใน หูรู้ไม่เขาตีคือมันนังแล้วมุ่นก็เลยเขาขึ้นปี่นแทนการว่าถ้าตันเมืองนัหนเมื่อเด็กคือตัวมาตั้งหนึ่นงหนึ่งนางตัวมาตั้งจุ๋งวิ่งผ้าเนี่ยหันจุ๋งวิ่งผ้าหันจุ๋งวิ่งผ้าก็เลยึ้นเมื่อหันอ่อันทำทำนอกห้างสรรพสินค้าอนกหางสรรพสินั้านั้นมีความหมายใช่ไหมไม่ทำนอกห้างสรรพสินั้านั้นสนามมานิ่งไม่อันยกอยากโกนถึงวันน,วน,นึงวันนี้เออเ,เ,เล่นเล่นหนังเตยกันไม่ทำนั่นไม่ไม่เลี่ยมนั่นก็ปักไว้ใหนือน้ำทีนี้ มีจงละอ่างก็กดมหินันไว้ก็ยกหงมุงไม่นั่นไว้สินไ,ไม่แต่ด,ดีมาอยากกนตวันด้ว่นเนรพราะเลยหันันนั้นเล็บน้อยเอาหนึ่งก็ก็ในเก็คนพีก็ลงไม่เต็มมาปัางมาปัางเนี่ยเขาก็เลยหับลงไม่เต็มแต่ว่าเขาก็เขาก็มาหาวเทีงเลยปังกันไม่เขาก็มาหูา้ติด,ดป้องเลยก็ในเขาคำมาปัางาปัางเจะสถามือออกบทชุเป็นผ้านเนี่ยนี่ก็เลยหับลงไม่เต็มเขาเานี่นยก็ เขาก็ขึ้นนังนนนนะนน่งภาวนาแท่งหนึ่งบนนั่งภาวนาแท่งนั้นก็ก็ไม่นก็อยู่ๆอยู่ๆก็มีพระพุทธเจ้าขึ้นลงมาแท่งขึ้นลงมาแท่งมาจุกสองนาใน,นยานนางลิมศอกหนึ่งพระพุทธเจ้านี่นเป็นกากุสันท่าเลยมาจุกอะก็มือเฮ็ดนะมือเฮ็ดแล้วก็มือมือในจี้ลงใชเฉยๆเขาก็ตตยปลายมือพระเจ้าเลยสปินจุกงี้ผ้าสปินหางทับจุกงี้ผ้าก็เหเนื่อเออเนี่ยว่า มันเจาเ้าต่อวันลูกเฮาตีเลยเนื้อเพ็ดทับปรมีมือสั่งนิบานเมืองโกนตีในเนือ้อเฮ็ดในโกนเฮาเนี่อมากินขา้าวมากินพักเลยตีเฮ็ดเตี้ยในโกนเฮาตีเนือ้อเหมือนมีมุจจี๋เขาบอก,กตัวเขาหันเขาบอาากกระนั้นมันเจ้าขึ้นมาเขาตีอาบมัพนพุทธาวิเศษป,ปันเจ้าก่อนก่อนเจ้าตีออกหมวกหนี่อยนะเขาบอกโยกมือมอาเจ้าก็เอาเงยหล่าเอา,งอาเอางยหล่าตอง นำยาดียาสิยงมุจชกๆๆในกบเขาหันเนาะกบมันเป็นน้ำตีบเลเนาะก่นน้ำตีบมันในก็ยกขึ้น้วก็นางหัวสามปกมันใจยาใส่สามปกเรียบร้อยอนนีอันนั้นเป็นอันมันเกี่ยนนะเพื่อนอันเป็นอันนักนาตเป็นเสี้ยงเลยันก็เหมื่ดิมมีนน่าเนาะก็เขาก็จังดิเปลียนอันในออกมาบวชมือวันวันสิ่งขวหวานอืมวันสิ่งขาววานเมื่อเมื่ออันตีก่อนออกบวชนั่นก็ สั่งเป็นเลยตบเลยทิงกันแทนเงินไรตบเลยทิงกันจื้หื้อเนี่ยตบเทงกัไงไงไน,น,นตึงนต้งลุกตึง oh. งต้งมีอ๋ออ๋อตึ้งเมี้ยนแต่ลูกตึ้งเมีม้ยนจะเป็นเพีพยนนี่ม,เมีเพยียอินเขานี่ม,เมีเพยียอินเขามาว่าซือเออเจ้าดีไรออกบทหน้าเนี่ยก็นายก็คาวราขึ้นตอบว่าอ้าคารีออกบทได้คำเป็นไรเนาะห้อมเป็นไรจีเลยในห้องมีลูกมีเมี้ลูกก็มีเมี้ก็มีลูกก็มีสองกรมลูกก็ยังเล็กอยู่เมี้ก็มีเอง จึนได้สบมิมือออกวนนี่มาเป็นได้นี่นะ,ะเออก็ได้เขาใจเพิ่นว่าผมอ,ออกวนนะี่ผมไล่นี่ะหลุมมื่อยาก้นหลุมเมือชดก้นหลุมเมื่อ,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 อผสสุดศาสนาหลุมมื่อสร้า,ขา,ขางศาสนารู้นี่วยก็เลยเขาคนตอบว่าเออการการสร้างศาสนาว่าการยกยาก้นเนี่ยอยู่ที่เรายกยาอะไรรู้นี่มาใจว่าต้องไล่ออกบวนต้องไล่ออกวนเด้อนี่ว้ก็เลยเขาเขากว่าทิงเทิงทิงกันสามวันสามคืนเออก็ใน

เกล้นเกหาหากหากมีเังก็เลยถึงเมื่อที่เขาถอดมันติตายริบมัน่ยคุกจะเออกลตายเหกนน่ยนิตายเตะมากลัตายนะเออเออกูตายป่วยแล้วพี่นห้เลขายอมสัวสุดีว่าซือเขาหลุดตกลงกันแทงเนาะเขาหลุดตกลงกันแทงเขาก็ไม่ดูไม่เมก็มี่นที่เมาตอว่าเออถามอะไรเอแต่เดยวนี้พเขาออกบวชแลดูเขาม่เขาจะไกินเขาจะมีอยู่เพื่อั้งก้อยตังเพื่อนังก้อยเนาะ อันนี้มีเีมีเพียังคนตอบว่ามันทำใใจนน่าลูกเม่น่ภาพผีํำลุมล้างหน่เลยพวว่าเจ้าออกโวดเจ้าใครหังเฮาดีหาปัเสงในรอยช่วงผาเนี่ยเฮาตีหาปัเสอันกลางใจเจ้าใคเนยเจ้าใครด้เจ้าใคกาเจ้าใคขี่เล็กซว่าเจ้าใครมีเมฆัวเจ้าเคสร้างอีสังเจ้าใครเตอีสังเจ้าครเฮ็ดอีสังกลางใจเจ้าเนี่ยเฮาตีเฮปัญเสีเฮาีหามาปัญเสก็จำออกวไ้ตาย ตายมีเดียวเว้ยหนุเอออันอยู่ได้อันตายจะเอาไรหนุตั้งไจ่ไว้สังสินได้นุ่มเออพุจ่จนะนก็สุดท้ายก็กลยเอาอันอยู่เออป้อนอยู่นี่ก็โดยได้ออกบทจงเขาวันศิน์เขาวานะ่าไงกระจีสัง่งจี่นี่ก็เออจังใหเดเอยข่าก็เลยยอม้าไเลยก่อนนาทีออกลูกออกบทก็สมินวันศิลป์เขาวา่ากลางคืน,นแล้วก็มุดเปิดเตยเปิดเปิดพักตูเต,ย,ต,ย,ต,ย,ตยลวนสองโกดลับไปแนละ้วนี่ก็เขากดเตาออกสังกีก็ ดาวลดเครื่อง